สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับผม พบกับผมมื้อนี้คือเก่าพี่น้อง บักต๊อด Channel นะครับผม มาพี่น้อง ย่างหมูกินข้าวพี่น้องมื้อนี้ มีไขหลังนะครับ ไขหลังครับพี่น้อง แล้วก็ไส้นะครับ เป็นไส้แก่ครับพี่น้อง ไส้แก่นะครับ แล้วก็นมหมู แล้วก็นี่พี่น้อง หมูสามชั้น ใส่ไปเลยทีเดียว ย่างแบบเกาหลีไปเลยนะ เอานมใส่ นมใส่ นมหมูใส่ มันพี่น้อง ดูข้าวคือเก่า ข้าวเหนียว มา แจ่วบักนาวครับ แจ่วบักขาม มาพี่น้องมา ชิมนมย่างหน่อย ได้การอยู่นะ ตั้งกระลมพี่น้อง ลมแห้ง กระทะแนวนี้ แกงแบบนี้มือเนี่ยบังไฟ คันลมแฮงๆ มันบ่ค่อยดีปานใด จวดจวด ห่อหมู ห่อหมู เนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยหอม นมย่างพี่น้อง พวกนมหมู เหล้านม ฮ้อนฮ้อน ใส่พี่น้อง เนี่ยใส่ แก่ มา แม่ แซ่บขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย ชิ้นใหญ่ๆไปเลยเนี่ยโอ้โอ้ เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ โอ้โห สามชั้น ราวนมหมูพี่น้องย่างแซ่บด้วยกันนะครับ ใส่ย่าง เป็นใส่ไงพี่น้องเอามาล้างดีๆครับล้างให้สะอาด คัดสันเหม็นเลยพี่น้อง เกือบอี สามสันพี่น้องย่าง สุดยอด เสียบหมูกันไม่ได้นี่แล้วเนี่ย หมูสามสัน ไข่หลังกับนมย่างห่อใส่กันเบิ้งพี่น้อง เนี่ย โอ้ยผู้ใดน้อมาหักหัวนี่หาแดกดากเมื่อยคนกินข้าวอยู่
กินได้นอกเหรอ ร้อนเพื่อน
มันน้ำไหมป่ะ มันน้ำไหมล่ะ
เผ็ด
น้ำเปล่า สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม แซ่บๆพี่น้องมา
ได้การที่คนเดียวที่นะ
หาอยู่คนเดียว
เข้าไปดูที่ห้องที่จอยไม่เห็นมีเลย
เนอะ
กินด้วยป่ะ
กินด้วยนะ พ่อทำไมมา
เห็นหนูปะเนี่ย
ไม่หนูเนี่ย
หมูสามชั้นอร่อยที่สุดในโลกแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว เดี๋ยวพ่อทำหมูสามชั้นให้เอาวางไปนู่นทีติม
ก็หนูไม่กินไม่ถึง มันไม่เห็นหนูเนี่ย
นี่หมู
แต่นั้น
ฮะ ปล่อยมาได้แค่หรอ ยังไม่ได้ไปทำงานอีกแล้ว ไป ไป
อย่าไปนั่นมัน
ดูดิมันนั่งรอ นี่ครับ
โอ้โหสุดยอด แซ่บๆครับพี่น้องแซ่บมากครับ
พ่อนี่นอนจมูก
ดูจมูกโอ้โห ไปไหนมาโอ้โหพ่อแอบมาทำคนเดียว พ่อแอบมาถ่ายคลิปคนเดียว เรียกไม่มาเนาะ เล่นแต่โทรศัพท์
อ่านพ่อ
เลี้ยงลูกที่พี่น้องมาเนี่ย ที่เก่า
กินมาค่ะ
ไปกินที่หมาด้วย
ที่เก่าคือเดิมครับผม
พ่อเมื่อกี้หนูไปบอดบอลเลี้ยงด้วยนะ
เลี้ยงลูก กินข้าวกินน้ำแล้วก็เลี้ยงลูกมาเนี่ย
ไม่ได้
เนี่ย สองหนัง สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอันนั้นคืออะไรอันนั้นไส้นะ
เมื่อกินไหม
กินเหมือนกันเดี๋ยวพ่อกินหมดทุกอย่างเนี่ย
แต่ว่าเราไว้หมากินด้วยนะ
ฮะ
ให้หมากินด้วยนะพ่อ
ไป
หมาไม่กินที
หมาต้องกินดิพ่อ
ไป
ฮะอย่าเพิ่ง
อ้าวพ่อเอากรรไกรมาตัดหน่อย กรรไกร มาตัด กรรไกรมาพ่อมึงดิบเลยนะ พ่อมึงดิบเลย
ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก่อนสุดท้าย เอา
ก็จะเอาทิ้งดีๆไม่ต้องเอาอะไร
เอาเด็กๆเหรอ
ที่พ่อตัดให้ไอ้กินอันเนี้ยพ่อตัดให้หนูไปทะเลบ้างมันดิ้มแล้วหนูกินหมดก่อน
อย่างเจ๋งเลยท่านผู้ชม
อยาก
เป็นไง
อย่างพ่อกินคำใจ
ไม่เอา อร่อยแล้วเนี่ยเพราะอร่อยเพราะอิ่มแล้วนี่
ยังไม่เต็ม พ่อยังไม่ได้กิน
กินไปดิ
บ้าบ้ากุ้งไก่
อร่อยอันนี้อร่อยเนี่ยอันนี้อร่อยสุดนะ
อันนี้อร่อยสุดของหนูอะ
เนี่ยอันนี้อร่อยสุด เอา
แป๊บ
เช็ดมูกก่อนไป
มันไม่ค่อยเห็น
นี่มันเห็นอยู่มันเช็ดมูก อร่อยไหม อร่อยอยู่แล้ว
หนูกินอันนี้หมดปุ๊บเลย
กินหมดเลย
หนูกินมะนาว
กินมะนาวด้วย
หนูกินนี่พ่อด้วยมาไม่ชอบเลย
กินขี้เลย
หนูกินขี้
อยากกินปลาหมึกอะ
เอาลงดีๆเดี๋ยวมัน